ไป ให้คณะโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ทุกคนทุกท่านได้กำหนดเจริญสติ สำหรับในเช้าวันนี้ ก็เป็นภาคเช้า ก่อนที่ คณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจะได้ลาศีลกลับบ้านกัน เราก็ขวนขวาย ในการสร้างบุญสร้างกุศล ตั้งแต่เช้าก็คือตื่น ขึ้นมา ตามสัญญาณระฆัง แต่บางคนบางท่านก็ขมักเขม้นขวนขวาย ในบุญกุศลก็อาจจะตื่นก่อนสัญญาณระฆัง บางทีเรามีความรู้สึก เอิบอิ่มอยู่ในจิตใจเมื่อเรานึกอยากจะสร้างบุญสร้างกุศล จะทำทานก็ดี จะสมาทานศีล รักษาศีลที่เป็นศีลเบญจศีลพื้นฐานก็ดี เป็นศีลอุโบสถศีลแปดนี้ก็ดี ทุกอย่างที่เราตั้งใจ นั่นก็ถือว่าบุญกุศลมันเกิดขึ้นที่ใจแล้ว แต่ทีนี้ถ้าจะให้มันสำเร็จ ก็ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ หรือถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คืออยู่ที่การลงมือทำ เหมือนเราคิดอยากจะ สร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ให้มันเกิดมีคุณค่าแก่ชีวิตของเรา ถ้าเราคิดเฉยๆแล้วไม่ลงมือปฏิบัติ สิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ มันก็ไม่เกิดความสำเร็จ แต่ถ้าเราลงมือปฏิบัติเนี่ย งานมันก็ประสบความสำเร็จ อย่างสมมติว่าเราจะสร้างบ้านเรือนสักหนึ่งหลังที่เป็นที่อยู่ที่อาศัยของเรานี้ ก็ต้องมีการวางแผนซะก่อนว่าเราจะสร้างบ้านของเรานี้ในรูปแบบไหน เช่นจะสร้างเป็นบ้านชั้นเดียว จะสร้างเป็นบ้านสองชั้น มีกี่ห้องนอน มีกี่ห้องน้ำ ก็มีการวางแผนซะก่อน ทีนี้พอเราวางแผนเสร็จแล้วก็เริ่มลงมือปฏิบัติ บางคนถ้ามีความรู้ความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วก็สามารถที่จะสร้างบ้านของเราขึ้นมาได้เอง หมายถึงว่าถ้าเป็นช่างอยู่ในตัว แต่ถ้าเราไม่เป็นช่าง ก็ต้องไหว้วานบุคคลที่เขามีฝีมือที่เขามีความรู้ความสามารถ มาช่วยสร้างบ้านให้เรา ได้อยู่ได้อาศัย ทีนี้พอสร้างเสร็จแล้วก็ต้องมีการสำรวจตรวจดู การสำรวจตรวจดูผลงานของเราก็เปรียบเสมือนกับการฝึกปฏิบัติธรรม เมื่อสมาธิมันเกิด เราก็ต้องสำรวจตรวจดูว่าสมาธิ ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น มันมีผลเป็นอย่างไร มีอานิสงส์เป็นอย่างไร มันช่วยอะไรเราได้บ้าง มันทำให้ใจของเรามีความสงบร่มเย็นหรือไม่ บ้านก็เช่นกัน บ้านที่เราสร้างนี้ มันมีรากฐานที่มั่นคงหรือไม่ มันจะมีอายุอยู่ได้สักเพียงไร ถ้าเกิดว่าสร้างไปแล้ว มันมีการชำรุดทรุดโทรมก่อนถึงเวลาอันควรเนี่ย นั่นก็แสดงว่าเกิดจากช่างฝีมือไม่ดี การปฏิบัติธรรมสมาธิก็เช่นเดียวกัน บางครั้งบางทีเราปฏิบัติธรรมไปเรามั่นใจว่าสมาธิของเรามีความมั่นคงถาวร แต่บางครั้งบางทีมันก็มีช่องโหว่ ไอ้ช่องโหว่นี้มันเกิดขึ้นได้กับคนที่สมาธิไม่มั่นคง เป็นคนที่โลเล เป็นคนที่ไม่มีหลัก คือมันจะเปิดช่องให้กิเลสที่เป็นโลภะโทสะโมหะ เข้ามาครอบงำอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ต้องมีความระมัดระวังให้ดี เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม อาตมาจึงเปรียบเทียบให้คุณโยมได้เห็นว่าเหมือนกับการสร้างบ้าน คือถ้าเรามีความตั้งใจเริ่มตั้งแต่การคิด คิดอยากจะสร้างแล้วลงมือปฏิบัติ การปฏิบัตินั้นเราก็ทำอย่างละเอียดทุกขั้นทุกตอน เมื่อผลมันออกมาแล้วมันก็เป็นผลดีแก่ตัวเราคือเราได้ใช้สอย แต่ว่าตัวสมาธินี้ที่เปรียบเทียบให้เหมือนกับบ้านเรือนที่เราสร้างขึ้นมานี้ แต่ว่าสมาธิเนี่ยมันจะมีคุณค่ายิ่งกว่านั้น คือถ้ามันเกิดอย่างมั่นคงถาวรแล้ว มันก็จะอยู่ติดตัวของผู้ปฏิบัติธรรมหรือโยคีทั้งหลายไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามที ถ้าเรามีคุณธรรมมีธรรมะอยู่ในจิตในใจ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ทีนี้การปฏิบัติก็ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราปฏิบัติเพื่อเป็นการขัดเกลากิเลสให้ออกไปจากจิตจากใจของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แม้ว่าเราจะไม่สามารถขจัดได้โดยสิ้นเชิง คือไม่เหลือรากเหง้า เหมือนกับพระอริยบุคคล คือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป พระสกิทาคามี พระอนาคามี จนถึงพระอรหันต์ที่หมดกิเลสอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ตามที เราในฐานะที่เป็นผู้ตาม ก็คือเดินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินตามรอยพระอริยสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราต้องดูแนวทางการปฏิบัติของท่าน ท่านปฏิบัติอย่างไร เราก็ปฏิบัติแบบนั้น ที่บอกว่าแม้เราจะทำไม่ได้อย่างท่าน แต่เราก็สามารถที่จะพัฒนาสติปัญญาของเราได้ ถ้าเรามีความตั้งใจ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าบุคคลนั้น มีสติปัญญาที่ไม่เหมือนกัน บางคนฉลาดมาก เมื่อฟังธรรมครั้งเดียวได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์เพียงแค่ครั้งเดียว ก็เอาไปประพฤติปฏิบัติเองได้บรรลุธรรมได้ในขณะนั้นทันที แบบนี้คือคนที่ฉลาดมาก บางคนฉลาดน้อยกว่านั้นลงมาหน่อยก็คือต้องใช้เวลาในการฝึกฝนในการปฏิบัติ เช่นพระอรหันต์บางรูปบางท่านท่านก็ใช้เวลา7 วันบ้าง15 วันบ้างอย่างนี้เป็นต้น ก็เหมือนพระอัครสาวกซ้ายขวาอย่างพระ สารีบุตรนี้ก็ใช้เวลา ในการปฏิบัติอยู่ถึง15 วันหรือ2 สัปดาห์ ทั้งที่ท่านเป็นเอตทัคคะคือมีสติปัญญามาก แต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนที่มีสติปัญญามากเนี่ยเขา จะใช้สติปัญญา ในการขบคิดพิจารณาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้สิ่งที่เขาได้ปฏิบัติอย่าง ละเอียดลึกซึ้ง กว่าจะเข้าใจ ก็เลยใช้เวลานานหน่อยส่วน พระมหาโมคคัลลานะ ท่านก็ใช้เวลาในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพียงแค่7 วัน สติปัญญาท่านอาจจะไม่เท่าเทียมกับพระสารีบุตรแต่ว่าการที่ท่านมีสติปัญญาไม่มากเพียงแต่ว่ารู้เข้าใจ หรือได้ยินได้ฟังอะไรมาอย่างใดอย่างหนึ่งจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านมาปฏิบัติตามโดยที่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่เพียรปฏิบัติอย่างเดียว ก็สามารถบรรลุธรรมได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น แต่ละคนแต่ละท่านนั้นมีสติปัญญาไม่เหมือนกันอย่างที่อาตมาภาพบอกไป ถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีสติปัญญาไม่มาก เรายังย่อหย่อนต่อการปฏิบัติอยู่ถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่วันนี้ ก็ปรับตัวเองสมัยก็คือให้ขยัน ให้หมั่นให้มีความภาคเพียรในการปฏิบัติ ให้มากกว่าเดิมสักหน่อย จากที่เราทำวันละครั้ง ก็ลองเพิ่มมาเป็นวันละสัก2 ครั้งก็ได้ ตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาถ้ามีเวลาก็ปฏิบัติธรรมจะนั่งสมาธิจะสวดมนต์5 นาที10 นาทีก็ทำไป ภาคเย็น ถ้าก่อนจะนอนก็สวดมนต์ แล้วก็ปฏิบัติภาวนาสักหน่อย หรือบางคนมีเวลามากกว่านั้นก็เพิ่มเป็น3 เวลาเป็น4เป็น5หรือถ้าทำได้ตลอดทั้งวัน คือใช้สติอยู่กับปัจจุบันขณะ ก็จะเป็นสิ่งที่ เรียกว่าครูบาอาจารย์ท่านยกย่องสรรเสริญที่สุด เพราะว่าคนที่ปฏิบัติแล้ว ถ้าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง มันก็เกิดผลจริงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็ อยู่ที่ ตัวเราเองว่าเราจะประยุกต์ใช้ แบบไหนยังไง อย่าลืมว่า ครูบาอาจารย์ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเป็นต้นมาพระอริยสาวกทั้งหลาย ท่านก็เป็นเพียงแค่ผู้แนะนำ จะให้ท่านมาจูงจมูกเราไปทางซ้ายไปทางขวา ไปทางหน้าไปข้างหลังอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ ท่านเพียงแค่แนะนำวิธีการให้เราได้เรียนรู้เฉยๆ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นความสามารถของเราเอง ว่าเราจะตักตวง เอาการประพฤติปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใด ถ้าใครตักตวงได้มากปฏิบัติได้มาก ประโยชน์มันก็เกิดขึ้นแก่ตัวผู้ปฏิบัติธรรมเอง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็เลยแนะนำโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ทีนี้ในช่วงเวลาที่ยังพอมีอยู่ในขณะนี้ อาตมาก็จะงดใช้เสียง ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านค่อยๆกำหนดภาวนาไป อีกสักครู่หนึ่งจนกว่าจะได้เวลา ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจ